Sorry ass DJ.
โอเคครับ สวัสดีครับ คุณที่รักทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดีเจ มิมี่โชว์ระบบ on YouTube นะครับ วันนี้ เดี๋ยวพามาชมโปรเจกต์ใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมเหมือนเดิมไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน เดี๋ยวกลับมาไป
Sorry ass DJ.
You can get some.
มานะครับ หลังจากชมสิ่งน่าสนใจกันแล้วนะฮะ วันนี้นี่เห็นหน้าแล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะเอาสวัสดีกันก่อน สวัสดีกันก่อนนะครับแนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงครับ
สวัสดีครับพี่ ผมเชนเจ้าของร้าน Kaeza Shop นะครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์ก็คือ
อ่าฮะ
เราได้รถ City Hatchback คันนี้มาลำแรก ๆ นะครับ ก็ กะว่าเดี๋ยวลุยกันประเคนของแต่งใส่กันวันเดียวให้มันเสร็จไปเลยครับ
ได้ข่าวว่ารับรถเมื่อวาน
เมื่อวานนี้
เตรียมของแต่งเมื่อวานเลย
ใช่
มีตั้งแต่ภายนอกภายในช่วงล่างเนาะ
ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วมูลค่าเท่าไหร่ที่เตรียมจะใส่ซิตี้คันนี้
ยังไม่ได้คิดเลยพี่แต่คร่าวๆก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึง
อ่า
เรียงเป็นลำดับแล้วกันก็
ครับ
มีล้อมียาง มีเบรกมีเบาะ
ครับ ครับ อือฮึ
รางเบาะ แล้วก็พวก
อืม
part
อืม
ก็จะมีพวกลิ้น
อ่าฮะ
ฝากระโปรง
ครับ
แล้วพวกจุกจิกคาร์บอนเล็กๆน้อยๆ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีพวกอัปเกรดความแรงก็จะมีพวกกล่อง power box กล่องดัน
ครับ
boost
อืม
ชุด blow off
อืม
แล้วก็กล่อง balance ไฟ
อ๋อ
ส่วนภายในก็จะมีพวกเกวัดเล็กๆน้อยๆครับ คือคันนี้ผมอยากแต่งแบบไม่หวือหวาเอาแค่
เหมือนใช้งานได้จริง
ใช่
อ่า
ใช่ ผมว่าเราใส่ของเท่าที่จำเป็นก็พอตอนนี้ เพราะรถสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน คือ คือไม่ต้องมาดัดแปลงตัดต่อหรืออะไร ตอนนี้คือเป็นแบบเหมือนเสียบปลั๊ก
ใช้ได้เลย
ตรงรุ่น
warranty ยังอยู่
ใช่ เป็น live tune อ่ะพูดง่ายๆคือเป็น live tune
ครับเชนไปแนะนำเกี่ยวกับ product นิดนึงเนาะว่ามีอะไรยังไง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว ให้เชนพาไปเลยรู้จักของแต่งนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
กลับมานะครับมาดูชุด kit สำหรับ Honda City Hatchback กันหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เชนได้แนะนำหน่อยว่ามี detail อะไรยังไงบ้างนะฮะ
ได้ครับ ก็ของแต่งชิ้นหลักๆที่ลูกค้าจะถามถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อยางโช้คนะ
ครับ
อย่างคันนี้ผมเลือกลาย นี่ครับ PE 37
โอ้โหอมตะนิรันดร์การ
ขอบ 15ขอบ 15สเปคตัวนี้จะเป็น
ครับผม
กว้าง7 off 28จะเป็นก้านแอ่น ตัวนี้จะเริ่มหายากแล้ว
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้จะเริ่มหายากแล้วก็ เพิ่งได้มาเหมือนกันก็เลย โอเค ดูแล้วมันน่าจะเหมาะสม
เบาหวิวเลยนะดูจากการยกเบามาก
ใช่ล้อวัสดุเป็นฟอสครับ
แท้นะแท้ที่นี่ขีดเส้นใต้ว่าแท้เท่านั้น
แล้วก็รัดยาง อันนี้เน้นเป็นยาง soft ยาง soft
ครับ ของอะไรเอ่ย
เป็นโตโย่ R88R R88R ครับ
อ๋อ แล้วก็มาที่เบรก
เบรกเป็นโช้คก่อนไหม
โช้ค
โช้คคันนี้เลือกเป็น H-Drive นะครับเป็น
ครับ
monotube ปรับ 30 ระดับ เป็นตัวท็อป
อ๋อปรับคือปรับหนืดได้
คือโช้ค ใช่โช้คตัวนี้เป็นจากการโหวตของคนในเพจ
30 ระดับเลย
เขาสนใจตัวนี้มากที่สุดผมก็เลยอ่ะตามใจลูกค้า
แอบกระซิบนิดนึงเมื่อวานผมก็โหวต Head Drive
อ๋อครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ
แล้วไอตัวโช้ค
ก็
Head Drive เนี่ยมันสามารถสไลด์แกนสไลด์กระบอกได้ไหม
ไปได้อะพี่
ก็คือจัดทรงได้เลย
ได้ครับ ได้หมด
ดีเลย
ได้หมด
ฮะแล้วมีอะไรต่อครับ
ล้อยางโช้คแล้วก็มาเบรกแล้วกัน เบรกตัวนี้ผมเลือกเป็น D2 นะ
ครับ
D2 ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่ารุ่นนี้เป็น lightweight
ครับ
เป็น3 pot นะครับส่วนใหญ่เบรกที่เคยเจอส่วนใหญ่จะเป็น4
ฮะ
pot 6 pot 2 pot อันนี้เป็น 3 pot ซึ่งตัวนี้จะน้ำหนักเบากว่าปกติ
ครับ เดี๋ยวขอคำขยายความให้เพื่อนๆหน่อย
ครับ
3 pot นี่เป็นยังไง
ก็ เดี๋ยวถอดมาให้ดูครับ ก็คือมีลูกสูบ3สูบ ในนี้จะมีลูกสูบอยู่3สูบนี่เห็นไหม
อ๋อ
เขาเรียก3 pot
อันนี้ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพเบรกกันอีกที
ครับ จานนี้ประมาณกี่มิลได้ครับ
แล้วก็ อันนี้ 304ครับเต็มล้อเลย
เต็มล้อ15 กำลังอิ่มเลย
ใช่เต็มแบบ พับเลยครับ
มาพร้อมสายถักอะไรเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ เป็นตรงรุ่นเราไม่เน้นดัดแปลงครับ เราไม่เน้นดัดแปลงเราเน้นงานตรงรุ่นเพราะรถมันเป็นรถตลาดผมว่าของตรงรุ่นมันหาได้อยู่แล้ว
ใช่ ต่อไป
ก็ เป็นภายในก่อนเนาะเป็นเบาะแล้วกัน
อ่า
อันนี้เป็น Recaro นะครับ เป็นรุ่น CS เป็นตัวปีใหม่ๆเลย
อ๋อ
ตัวล่าสุด
แอบไปดูมาสีใกล้เคียงกับภายในเดิมเหมือนกันนะ
ใช่ที่เลือกสีนี้เพราะว่าภายในของ RS มันเป็นดำตัดแดง
อืม
และเนื้อผ้าเนื้อผ้าข้างเบาะมันใกล้เคียงกันมากครับ
ใกล้เคียงเลยนะ อืม
ใช่
แอบถามหน่อย คู่นี้กี่บาท
คู่นี้สนนราคาอยู่ประมาณ120,000
120,000มีรางไหม
รางก็อีกประมาณ14,000
ตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลง
ตรงรุ่นครับ อันนี้ผมเลือกเป็นรางบายนะ เพราะว่า รางบายผมอยากให้มันเตี้ยนิดนึงก็เลยเลือกเป็นรางบายเพราะถ้าเป็น Recaro จะแอบสูงนิดนึง
อ๋อขามันจะสูงกว่า
ใช่มันอยู่ที่เราเลือกเบาะครับเบาะ CS เนี่ยความหนามันสูง
อืม
คือเน้นอยากเน้นให้มันแบบเตี้ยนิดนึงเพราะรถมันเป็นตรงกอง
อ๋อคือถ้าประมาณแบบผู้หญิงขับเฮ้ยพี่หนูมองไม่เห็นใส่ขา
นอน
สูงได้นิดนึง
หนุนเบาะเอา
<laughs> อ่า
แต่ว่าพอถ้ามันเตี้ยเราสามารถลองแหวนอะไรให้มันสูงได้ไงแต่ถ้ามันสูงอยู่แล้วเราจะทำให้มันเตี้ยมันทำยาก
อ๋อเซ็ตขึ้นมาได้ อื
เพราะมันต้องดัดขาอะไรวุ่นวายผมว่าเอารางเตี้ยไว้ก่อนครับ
ม ครับไอแผ่นๆนั่นอะไรฮะ
อันนี้เป็นแผ่นกันกระแทกใต้ท้อง
อ๋อ
เป็นของสำคัญนะผมว่า
มันมีไว้ทำอะไรครับเชน
ก็สมมุติว่าอย่างรถเราเป็นจับตรงโหลดเตี้ยใช่ไหมแล้วใต้ท้องมันก็จะเลียพื้นไปตลอดเวลาถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราเจอสิ่งไม่พึงประสงค์กลางถนนเนี้ย
ครับ อืม
ตัวนี้มันจะช่วย support
ครอบอยู่ใต้เครื่องว่างั้น
ใช่มันจะกระแทกตัวนี้ก่อน
อ๋อ
มันจะกระแทกตัวนี้ก่อนมันจะไม่ทำเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ทำให้แข้งมันแตกอ่ะ
วัสดุที่มันทำมาจากอะไร
อันนี้อลูมิเนียมครับ
อ๋อ
อลูมิเนียม คือเคยรถลูกค้าหลายคันคือถ้าไม่มีอันนี้แหกไปแล้ว
อืม
แข้งเนี่ยเป็นรูแน่นอนอย่างบางคันนี่เตี้ยเตี้ยจัดเลียพื้นมาเลยแต่ไม่ใส่
อ๋อ อ่าฮะ
สุดท้ายก็แข้งแตกตัวนี้ ของ OMD ครับผมว่า
มีเกือบทุกรุ่นเลยเนาะสำหรับ
ใช่เขาผลิตมาถ้ารุ่นในตลาดมีแทบจะทุกรุ่นเลย
รถยนต์ อืม
อันนี้ก็ตรงรุ่น City Turbo
อ๋อฮะ
ใส่ได้ทั้ง4ประตู5ประตูเพราะหน้ามันเหมือนกัน
อ่า
ครับ
และไอ้พวกข้างๆนี้ก็
อันนี้ก็ตกแต่งภายนอกแล้วแต่ชอบเลยค
เป็นชุด part อ๋อืนี่
ออันนี้ผมเอามาเรียงให้ดูแต่ว่าคันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ใส่ตัวไหนเดี๋ยวขอทาบไปก่อนแต่ว่าฝากระโปรงอาจจะไม่ได้ใส่เพราะผมว่า สีรถมันสวยอยู่แล้วอะ เลยอยากจะลองคลีนดูก่อนแต่ว่า
อ๋อ อ่า
ตั้งให้ดูว่าอันเนี้ย
เรามีอ่า
มีนะ ลิ้นก็มี3ทรง
ครับ
แล้วก็มีสเกิร์ตข้าง
อืม
อันนี้เดี๋ยวลองทาบกันดู
อ๋อ
เริ่มลงมือกันเถอะพวกเรา เราแต่ง Honda City Hatchback เสร็จแล้วนะ เหนื่อยจุง ฉันในเมื่อก่อน ฉันในตอนนี้ หล่อเลยว่าสั้น
ก็ รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องราวของการปรับแต่ง City Hatchback นะครับ วันนี้ ก็ ทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์ Performance ช่วงล่างล้อเบรกครบเลยนะเชนนะ
ครบเลยครับพี่
ก็วันนี้เดี๋ยวให้เชนได้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ใช้ City Hatchback นิดนึงว่าอยาก modify อยากปรับแต่งนู่นนี่นั่นต้องอะไรยังไงติดต่อที่ไหน มีโปรโมชั่นไหมอะไรยังไงบอกนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ สำหรับปีนี้นะครับผมก็ เน้นไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าอยากจะมาเน้นตัว City Hatchback ตัวนี้เพราะ ดูรูปทรงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคิดว่ามันโดนค่อนข้างโดนและที่สำคัญคือมันปรับแต่งไม่เยอะครับ คือเราชอบรถที่แบบมาแล้วเราไม่ต้องใส่ part เยอะก็คือแค่โหลดเตี้ยลงมาจัดทรงให้มันสวยๆรถมันก็
อ่าฮะ
ดูสวยงามแล้วครับก็สำหรับคนที่ หาของแต่งหรือว่าอยากให้ได้คำแนะนำดีๆครับ ติดต่อทางเราได้นะครับ เรายินดีดูแลให้ทุกจุดนะครับ
ติดต่อทางไหนครับ
ใน Facebook ครับ ร้านเกซ่าช็อปครับ KAEZA แล้วก็ SHOP ครับ ตรงตรงเลย
เดี๋ยวขึ้นหน้าเพจให้เลยนะ
ครับผม
มีเบอร์โทรไหมอะไรยังไง
เบอร์ 0818396617 นะครับ
วันนี้พอประมาณพอคร่าวๆได้ไหมว่าคันนี้เนี่ย ปรับแต่งไปงบประมาณเท่าไหร่
ถ้าคันนี้ก็งบอยู่ประมาณ300,000นิดๆครับ
300,000 บวก
300,000 นิดๆครับ
ก็เพื่อนๆก็ ดูเอาแล้วกันว่าชอบที่อยากจะปรับแต่งเน้นตรงไหนเป็นพิเศษเนาะไม่ต้องแบบอลังการงานสร้างแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนแล้วกันเนาะแล้วแต่ความชอบ
ใช่ คือเอางบมาคุยกันว่าอยากตรงไหนเราจะได้แนะนำว่า สมมติโช้คแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกัน มันก็แพงถูกต่างกัน
อ๋อมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ให้
ใช่ ใช่
เลือกให้ตัดสินใจแล้วกัน
ต้องครับพี่
โอเค วันนี้ขอบคุณเชนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่หมีขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะดีเจมิมี่โชว์ระบบ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
Sorry ass DJ.